ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Clone K Channel นะฮะ มาในวันนี้ไม่รีวิวไม่ได้แล้วนะครับ กับ zbing นะฮะ ตัวละครใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาวันนี้นะครับ พร้อมกับด่านใหม่ด้วยกันนะฮะ นั่นก็คือสุสานรถนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครตัวใหม่อย่างน้อง zbing กันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกต้องบอกเลยนะครับว่าทีมงานทำตัวละคร zbing ออกมาได้น่ารักมากเลยนะฮะ และที่สำคัญนะครับเขามีของแถมมาเป็นเครื่องประดับด้วยนะฮะ เป็นหูฟังน้องแมวนะครับ เรืองแสงนะฮะ แถมที่สำคัญนะครับ ตัวละครอื่นก็เอาไปใส่ได้ด้วยนะฮะ นี่นะครับลองให้ติมใส่นะฮะเซ็กซี่ไหมครับ <laughs> แต่ว่าคิดว่าอยู่กับน้องzbing ก็น่าจะเหมาะดีกว่านะ <laughs> หรือว่าชุดติมนี้ไม่เข้ากับหูแมวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นน้องzbing ดีกว่านะครับ อาจจะผิดที่ผมเองนะ ให้ติมใส่อะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเคครับ ก็วันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ ตัวละครตัวใหม่นะครับzbing นะฮะ หลังจากที่ผมได้เล่นไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูข้อดีข้อเสียของตัวละครตัวใหม่นี้กันดีกว่านะครับ อย่างแรกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูข้อดีกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ข้อดีข้อแรกที่ผมเล่นzbing นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าตัวละครของเธอมีความสามารถที่ดีเลยทีเดียวนะฮะ ความสามารถของzbing นั่นก็คือทาสแมวครับ หรือว่า Cat Lover นั่นเองฮะ ความสามารถนี้ของzbing นะฮะทำให้ตัวละครของเธอเนี่ยเป็นตัวละครตัวเดียวภายในเกมนะครับที่สามารถจะถือไอเทมได้ 2 ชิ้นนะครับ เหมาะที่จะฟาร์มไอเทมให้เพื่อนๆในทีมเลยทีเดียวนะฮะหาไอเทมไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาไอเทมนะครับไปวางในจุดที่เพื่อนๆของเรานะฮะสามารถที่จะหยิบไอเทมเอาไปจุกผีได้นะครับ คอยป้อนไอเทมให้เพื่อนในทีมนะครับ เพราะเธอสามารถที่จะถือไอเทมไปทีเดียวได้ 2 ชิ้นนะครับ ก็วางเรียงไปเลยนะครับ เป็น loop ได้เลยนะให้เพื่อนของเราจุกฟินๆไปเลยนะครับ นี่นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะฮะเวลาที่ผมหาไอเทมได้นะครับ ผมก็หอบไอเทมไปทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ไปวางในจุดที่เพื่อนๆของเราเนี่ยกำลังจุกอยู่นะฮะก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะจุกต่อไปได้นะครับ ต้องอย่าลืมนะครับว่าเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดเซอร์มีไอเทมเมื่อไหร่น่ากลัวนะครับ ไม่เรียกว่าน่ากลัวดีกว่านะครับ เรียกว่าโกงเลยดีกว่านะ <laughs> ถ้ามีไอเทมนะครับ ครับและนี่ก็คือข้อดีข้อแรกนะครับ หลังจากที่ผมได้ลองเล่นzbing เป็นสาย sup นะฮะก็ work เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเพื่อนของเราเนี่ยฟินมากๆเลยนะ จุกนานเลยทีเดียวนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูข้อดีอย่างที่ 2 กันนะฮะข้อดีอย่างที่ 2 คิดว่าเพื่อนหลายคนเนี่ยก่อนหน้านี้น่าจะเจอนะครับ เวลาที่เพื่อนของเราในทีมมีคนตาย 1 คนนะฮะและผีเนี่ยก็มักจะคอยดูนะครับว่าใครเป็นคนเอาวิญญาณไปชุบถูกต้องไหมครับ เวลาที่เราเนี่ยถือวิญญาณอยู่นะครับ โอกาสที่เราจะจุกค่อนข้างที่จะยากครับ นั่นเป็นเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะหยิบไอเทมได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าเราต้องถือดวงวิญญาณของเพื่อนเรานะฮะทำให้ผีไล่คนที่มีดวงวิญญาณค่อนข้างที่จะง่ายครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำไมเวลาที่ใครเอาวิญญาณเพื่อนไปชุบนะครับมักจะโดนผีตามนะฮะเพราะว่าเขาไล่เราง่ายนะครับเราไม่มีไอเทมจะจุกนั่นเองนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะฆ่าคนที่เอาวิญญาณเพื่อนไปชุบได้ง่ายด้วยนะครับแต่ว่าตัวละครซีบิงแตกต่างออกไปครับถูกต้องนะครับอย่างที่เพื่อนๆเดาครับเพราะว่าซีบิงสามารถที่จะถือไอเทมได้2ชิ้นนั่นเองนะครับรวมถึงวิญญาณด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเธอหยิบวิญญาณขึ้นมาเธอสามารถที่จะโอนวิญญาณนะครับไปให้น้องแมวถือแทนได้นะฮะและในขณะเดียวกันตัวเธอก็สามารถที่จะหยิบไอเทมตามพื้นเพื่อจู๊กผีต่อได้อีกนะครับถือว่าเก่งเลยทีเดียวนะฮะลองคิดดูนะครับเป็นตัวละครตัวอื่นเนี่ยถือวิญญาณปุ๊บอดใช้ไอเทมเลยนะฮะจูกยากเลยนะครับแต่ซีบิงนะครับให้น้องแมวถือวิญญาณให้ตัวเองหยิบไอเทมตามพื้นจูกสบายๆเลยนะครับนี่นะฮะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับโดนผีตามแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับเรายังหยิบไอเทมบนพื้นมาสู้ต่อได้นะครับหรือมาจู๊กผีต่อได้นะครับเผลอๆอาจจะหลุดได้เองเลยด้วยซ้ำนะฮะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอาวิญญาณเพื่อนไปชุบได้นะครับไม่ตายคู่นะฮะ สำหรับตัวผมแล้วนะครับถือว่าซีบิงเนี่ยเป็นตัวละครสาย support ที่ดีเลยนะครับถ้าเกิดมีเพื่อนภายในทีมตายนะฮะแล้วกลายเป็นวิญญาณนะครับแล้วทีมเรามีซีบิงอยู่นะครับแนะนำนะครับให้ซีบิงเป็นคนเอาวิญญาณเพื่อนไปชุบนะครับเพราะโอกาสที่เขาจะรอดสูงกว่าตัวละครตัวอื่นนะฮะเพราะเธอสามารถที่จะถือไอเทมได้2ชิ้นครับ ครับข้อดีก็มีไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูข้อเสียของซีบิงกันบ้างดีกว่านะครับมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียถูกต้องไหมฮะข้อเสียของซีบิงก็คือเธอเป็นตัวละครตัวเดียวภายในเกมนะครับที่มีค่า stamina 1หน่วยครับถูกต้องนะครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะฮะซีบิงมาพร้อมกับค่า stamina 1หน่วยครับทำให้ตัวละครของเธอเป็นตัวละครที่วิ่งได้สั้นที่สุดในบรรดาตัวละครทั้งหมดภายในเกมนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเลยนะครับว่าถ้าซีบิงเจอผีเมื่อไหร่แล้วไม่มีไอเทมอยู่ในมือนะฮะโอกาสที่เธอจะรอดค่อนข้างที่จะยากเลยทีเดียวนะครับด้วย stamina 1หน่วยนะครับแล้วก็เลือด2หน่วยนะผมก็เลยคิดว่าซีบิงไม่น่าจะเหมาะกับผู้เล่นมือใหม่สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสมมุติถ้าเกิดเราเป็นผู้เล่นมือใหม่นะครับเรายังไม่รู้จุดจู๊ของแผนที่นั้นๆเลยนะครับก็อาจจะทำให้เราวิ่งเพลินนะฮะจน stamina หมดนะครับแล้วซีบิง stamina หมดเร็วด้วยนะสิฮะก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเสร็จผีได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคิดว่าซีบิงน่าจะเหมาะกับผู้เล่นที่เล่นเกมนี้เป็นสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะและที่สำคัญนะครับความสามารถในการสับไอเทมของเธอเนี่ยทำให้เราเนี่ยต้องรู้ด้วยนะฮะว่าไอเทมแต่ละชนิดมันทำอะไรได้นะครับจะได้ใช้ตามสถานการณ์ได้ถูกนะฮะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับวิ่งไปแป๊บเดียว stamina เธอหมดแล้วนะฮะแล้วถ้าเกิดเราไม่มีอะไรจุกระหว่างนี้แล้วก็โอกาสที่จะรอดยากจริงๆครับ ดังนั้นนะครับถ้าเราเป็นผู้เล่นมือใหม่เนี่ยแล้วยังไม่รู้จักทั้งแผนที่แล้วก็ไอเทมแล้วหยิบซีบิงมาเล่นน่าจะเล่นยากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าวิ่งไปสักพักโดนผีฟันเละแล้วนะ ครับและนี่ก็คือความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ลองเล่น Zbing ดูนะครับ ยอมรับเลยนะฮะว่าเธอเป็นสาย support ที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับ แต่ว่าต้องระวังดีๆนะครับ เพราะว่าเธอมีค่า stamina ที่น้อยที่สุดครับ เพราะฉะนั้นแล้วจะต้องบริหาร item เข้ากับ stamina ของเราให้ดีครับ ครับ แล้ววันนี้ผมก็ต้องขอจบการรีวิวข้อดีข้อเสียของตัวละคร Zbing หลังจากที่ผมได้ลองเล่นดูนะครับ ก็อย่าลืมนะครับไปซื้อตัวละครใหม่ Zbing มาเล่นกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนได้ลองเล่น Zbing ดูแล้วนะครับ แล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันได้แชร์กันได้นะครับ ส่วนยังไงก็ตามวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ใน Home Sweet Home Survive แน่นอนครับ วันนี้สวัสดีครับ